ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ ผู้เสด็จไปดีแล้วผู้รู้แจ้งโลกเป็นผู้ฝึกสารถีที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า ผู้เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ผู้จำแนกแจกแจงพระธรรมอันประเสริฐ ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสอนที่พระองค์ทรงเคารพบูชา เป็นธรรมที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงปรากฏชัดได้ด้วยตัวเอง ขอนอบน้อมแด่หมู่พระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดราคะ ผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดโทสะ ผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดโมหะ ตรัสรู้อริยสัจธรรมตามพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่บรรดาโยมทั้งหลาย คำว่าวิปัสสนาเนี่ยแปลว่าอะไร วิปัสสนาก็คือการเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยงนะ ไอการเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยงไม่ไม่จำเป็นต้องมีใน ในในตอนที่มีพระศาสนานี้ เพราะว่าผู้ที่เจริญมรณานุสติก็คือการตามเห็นชีวิตโดยความเป็นของไม่เที่ยง อันนั้นก็เรียกว่าเห็นแจ้งเหมือนกัน เห็นแจ้งโดยวิปัสสนาแต่การเห็นแจ้ง มันก็มีหลายอย่างการเห็นแจ้งเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพาน กับการเห็นแจ้งเพื่อเอาไปเป็นบาทอย่างอื่น อย่างเช่นบางท่านเนี่ยนะเจริญวิปัสสนาคือการพิจารณาโดยความเป็นของไม่เที่ยง เพื่อจะได้ไม่โทสะ อย่างผู้ที่บำเพ็ญฌานอย่างสุเมธดาบสเนี่ยนะ สุเมธดาบสนั้นท่านไปเจริญฌานสมัยที่ไม่มีศาสนาพุทธ หรือไม่มีพระพุทธศาสนาก็ได้ ทีนี้ก่อนที่ท่านจะได้ฌาน หรือท่านได้ฌานนะนะตอนที่ท่านจะทำอภิญญาเนี่ยท่านจะเจริญวิปัสสนาก่อน คือพิจารณาโดยความไม่เที่ยงกับความเป็นทุกข์ท่านเรียกว่าวิปัสสนาแล้วก็ทำวิปัสสนาอันนี้ให้มีกำลัง ถามว่าเพราะอะไรก็เพราะว่า ถ้ากล่าวตามสามัญญผลสูตรก็พูดถึงผู้ที่ระลึกชาติได้ หรือผู้ที่มีตาทิพย์หรือหูทิพย์เนี่ยนะการมีตาทิพย์ก็จะได้เห็นในสิ่งที่ไม่ สิ่งที่น่ากลัวนะ ก่อให้เกิดโทสะได้ง่ายเพราะฉะนั้นถ้าเจริญวิปัสสนาพิจารณาเอาไว้เป็นอย่างดีเมื่อเห็นจะไม่โทสะ จะไม่กลัว หรือแม้กระทั่งมีหูทิพย์ก็เหมือนกันฟังเสียงที่น่ากลัว ถ้าเจริญวิปัสสนาเอาไว้ก่อนเนี่ยนะเวลาฟังเสียงที่น่ากลัวก็จะไม่กลัว เพราะฉะนั้นคำว่าวิปัสสนาก็คือการเห็นแจ้งโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ แต่ถ้ามีพระศาสนาเมื่อไหร่ มีพระพุทธศาสนาก็จะแสดงโดยความเป็นอนัตตาด้วยแล้วก็จะแสดงสูงขึ้นไปกว่านั้น คือถ้าเป็นคำสอนที่อยู่นอกศาสนาจะพูดถึงความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์แต่จะหยุดอยู่แค่นั้น เช่นว่าเออสัตว์ทั้งหลายเกิดมาแล้วก็ตายอ่ะเป็นเรื่องธรรมดาด้วย สัตว์ที่เกิดมาแล้วไม่ตายไม่มีก็พูดถึงความไม่เที่ยงความไม่จีรังยั่งยืนเนี่ยเป็นของธรรมดา แต่ว่าพอพูดอย่างนี้เสร็จไม่ได้มุ่งที่จะแสดงอริยสัจอะไร ไม่ได้ไปลงที่อริยสัจ แต่ถ้าเป็นคำสอนจะมีเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด จะพูดถึงวิปัสสนาแล้วก็จะต่อด้วยอริยมรรคต่อด้วยอริยผลแต่ถ้าเป็นนอกศาสนาก็จะอยู่แค่วิปัสสนาแล้วก็พอพอถึงคำว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์ก็พอละ เพื่อที่กิเลสไม่เกิดก็ถือว่าประสบความสำเร็จของเขาละ นั้นจุดมุ่งหมายแตกต่างกัน
ก็หมายความว่า มีการพิจารณาความไม่เที่ยง
ความเป็นทุกข์
ความเป็นทุกข์เนี่ยแต่ไม่ได้เข้าไปแตะต้องตัวสมุทัยเลย
คือการพิจารณาโดยที่ไม่ได้มุ่งเพื่อแทงตลอดอริยสัจ เขาไม่ได้ประสงค์ที่จะแทงตลอดอริยสัจ เขาประสงค์ที่ว่าการพิจารณาเหล่านี้ก่อให้ไม่เกิดบาปอกุศล เท่านั้นเอง
ก็เท่ากับรู้ทุกขสัจอย่างเดียว แต่เลยไปนิดนึงว่าทุกขสัจนั้นไม่เที่ยง
เขาจะไม่สามารถประมวลสิ่งเหล่านี้โดยอริยสัจได้ เขาเขาคิดไม่ได้ อย่างมากเขารู้แต่เรื่องกรรม ถ้ามีกรรมสกตาเขาจะคิดไปหาถึงกรรม แต่กรรมไปจากไหนอีกเขาจะเลยไปไม่ได้กรรมมาจากอุปาทานอุปาทานมาจากตัณหาตัณหามาจากเวทนาเนี่ยนะเขาจะสาวอย่างนี้เองไม่ได้ ผู้ที่สาวอย่างนี้ได้มีอยู่สองท่านคือพระปัจเจกกับโพธิสัตว์กับสัมมาสัมพุทธโพธิสัตว์ บุคคลที่เหลือทำไม่ได้ แม้แต่เทวดาทั้งหลายก็สาวได้ไปถึงกรรม แต่ก็ถ้าไม่ได้ฟังธรรมมาก่อน จะไม่เลยไปหากิเลส เมื่อไม่เลยไปหากิเลสไปหาผัสสะเวทนาไปหาอายตนะทั้งหลายไปหานามรูปไปหามองเป็นกระแสวัฏฏะก็จะมองไม่ออก เมื่อมองสังสารวัฏไม่ออก หรือที่เรียกว่าปวัตตะเนี่ยนะเมื่อมองปวัตตะไม่ออกนิวัตตะก็มองไม่ออกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเกณฑ์คือนิโรธอริยสัจหรือมรรคอริยสัจจึงไม่ใช่ฐานะของบุคคลอื่น แต่ที่กล่าวเมื่อกี้เนี่ยเน้นคำว่าวิปัสสนาวิปัสสนานี่แปลว่าเห็นแจ้งโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นต้นนั่นเองเนี่ยนะนั้นในการเห็นแจ้งโดยความเป็นของไม่เที่ยง สมัยก่อนคือสมัยที่ไม่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาในโลกก็มีบุคคลที่เจริญอย่างนี้อยู่ และก็กุศลกรรมเหล่านี้ก็นำเกิดอยู่ ผู้ที่พิจารณาโดยความเป็นของไม่เที่ยงอันนี้เรียกว่าภาวนาเป็นบุญประเภทภาวนาภาวนาเหล่านี้นำเกิดอยู่เรียกว่าสังขารเป็นปัจจัยแก่วิญญาณอยู่ดี
ก็ที่กล่าวบอกว่าในสมัยก่อน เอ่อที่ศาสนาพุทธจะเกิดนั้นเนี่ยมีแต่ปัญญาแต่ไม่มีอธิปัญญา
เจริญพรคือไม่มีปัญญาที่ที่เป็นอุปนิสัยรองรับโลกุตระในชั้นสูงในชาตินั้นนะนะ คือไม่มีปัญญาที่เป็นฐานของอริยมรรค แล้วก็ เขาไม่ได้เจริญสิ่งเหล่านี้เป็นอาชีพว่างั้นด้วย เขาเจริญชั่วครั้งชั่วคราวแต่ถ้ามีพระศาสนาขึ้น จะพิจารณาสิ่งเหล่านี้เป็นอาชีพใช้คำว่าอาชีพเลยเพราะว่าทำมากเว้นแต่หลับ อย่างสมัยพุทธกาลเนี่ยนะการพิจารณาอุปาทานขันธ์ห้าของท่านเหล่านั้นเว้นแต่หลับจริงๆพอตื่นขึ้นมาท่านก็พิจารณาต่อ ก็เจริญอย่างเงี้ยจนกว่าจะหลับอีกครั้งหนึ่งหลับแล้วตื่นขึ้นมาก็พิจารณาอย่างนี้ต่อ นะหลับก็หลับน้อยลงเนี่ยนะเพื่อจะได้มาใคร่ครวญเรื่องนี้มากขึ้น ผู้ที่เจริญอย่างนี้จริงๆหลับไม่มาก จะหลับไม่มากจะใคร่ครวญมากแต่ว่าจะใคร่ครวญโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็จะต่อด้วย อนัตตาแต่คำว่าอนัตตาเนี่ยนะเราก็ต้องทำความเข้าใจว่า สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นแหละเป็นทุกข์สิ่งใดไม่เที่ยงเป็นทุกข์สิ่งนั้นแหละคืออนัตตาเพราะอะไรเพราะว่าในนั้นไม่มีอัตตสาระไม่มีนิจจสาระไม่มีสุขสาระแต่ความจริงมันเป็นเช่นนี้แล้วก็ไม่ใช่ใครและก็ไม่ใช่ ของใครแต่เป็นสิ่งที่เกิดจาก ปัจจัยทั้งหลาย แต่สิ่งใดก็ตามที่เกิดจากปัจจัยสิ่งนั้นก็ คติของเขาก็คือมีความ ไม่เที่ยงเป็นธรรมดา แต่ทีนี้ถามว่ารู้แค่นี้พอไหมพอหรือยัง ไม่พอ จนกว่าจะรู้แทงตลอดเหล่านี้รู้รู้สิ่งเหล่านี้นะจนกว่าจะละกิเลสได้ คือการรู้ตามคำสอน เป็นการพิจารณาเพื่อจะละกิเลส อย่างเช่นการเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยงจุดมุ่งหมายเพื่อละ มานะ การพิจารณาโดยความเป็นทุกข์เพื่อละ ตัณหาการพิจารณาโดยความเป็นอนัตตาเพื่อละทิฏฐิเพราะฉะนั้นปปัญจธรรมกิเลสเป็นเครื่องเนิ่นช้าในในอุปาทานขันธ์ห้า มันก็เกิดโดยอาศัยขันธ์ห้าแต่ผู้ที่พิจารณาขันธ์ห้าโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็สามารถที่จะ ละคลาย โดยที่มีอัธยาศัยว่าสิ่งที่สงบระงับจากขันธ์ห้าเป็นสุขเขามีอัธยาศัยอย่างนี้ก่อนอยู่แล้ว ว่าความสงบระงับจากขันธ์ห้า เป็นสุขอย่างยิ่งเนี่ยนะ การที่ไม่ถูกปัจจัยปรุงแต่งเนี่ยเป็นความสุขอย่างแท้จริงท่านมีอัธยาศัยอันนี้ก่อนอยู่แล้ว คือมีความเข้าใจในสิ่งเหล่านี้ก่อนหน้านี้ดีอยู่แล้วโดยโดยสุตตะ อันนะถ้าเป็นสาวกทั้งหลายก็โดยสุตตะแต่ถ้าเป็น พระปัจเจกพุทธเจ้าหรือพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าตอนที่เป็นพระโพธิสัตว์ท่านมีมีอัธยาศัยในสิ่งเหล่านี้อยู่แล้ว เพราะเพราะอะไร สังเกตดูนะที่พระโพธิสัตว์เนี่ยนะเจ้าชายสิทธัตถะ เจริญวิปัสสนาหรือว่าพระวิปัสสีสิกขีเวสสภูกกุสันโธโกนาคมโนกัสสปะทั้งหลาย ท่านจะพิจารณาว่าโลกนี้ลำบากหนอ เป็นไปกับความแก่ความเจ็บแล้วก็ความตายถึงกันนั้นก็ไม่รู้ธรรมะที่ทำให้พ้นจาก ความเกิดความแก่ความเจ็บและความตายเหล่านี้เลยก็ยังจมอยู่กับสิ่งเหล่านี้ตลอด แล้วท่านก็ใคร่ครวญต่อไปว่าเอ๊ะสิ่งเหล่านี้เกิดจากอะไร ท่านก็สาวไปอย่างนี้เรื่อยๆนะสาวจนเห็นกระแสของสังสารวัฏ จนเห็นกระแสของวัฏฏะ เมื่อเห็นกระแสของวัฏฏะแล้วก็ว่าเอ๊ะความเป็นไปของวัฏฏะเป็นอย่างนี้นะถ้าจะละละอะไรก่อนถ้าอะไรดับอะไรดับถ้าอะไรเกิดอะไรเกิดท่านก็เลยสามารถแทงตลอดทั้งสัจจะทั้งสี่ประการทั้งทุกข์ ทุกข์ก็คือวัฏฏะนั่นเองทุกขสมุทัยก็คือเหตุของสังสารวัฏหรือเหตุของวัฏฏะ ทีนี้ท่านก็บอกว่าธรรมะที่สงบระงับจากสิ่งเหล่านี้มีอยู่แต่ถ้าจะสงบจากสิ่งเหล่านี้นะ ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุถ้าจะดับต้องดับที่เหตุถ้าเหตุอันนี้ดับอันนี้ดับ ท่านก็ใคร่ครวญแล้วก็แทงตลอดอริยสัจซึ่ง การพิจารณาที่เป็นไปเพื่อตรัสรู้ธรรมะที่พ้นทุกข์เนี่ยนะไม่ใช่บอกว่าเออทุกอย่างอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ พอเลยอันนี้ไม่ใช่ไม่พอแน่นอน อย่างในยุคนี้โดยทั่วๆไปโดยมากนั้นก็แหมถ้าเข้าถึงอนิจจังทุกขังอนัตตานี้ก็ถือว่าโอ้โหสูงมากเลยนะ ไม่ไม่ธรรมดาละแต่ที่จะเลยไปกว่านั้นแล้วเลยไปยังไงอะไรต่อไปนี่ อันนี้เรียกว่าถึงทางตันอีกอีกระดับหนึ่ง ที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่า ศึกษาธรรมคุณเนี่ยน้อยไปหรือศึกษาพุทธคุณเป็นต้นเนี่ยน้อย ความเข้าใจในคุณของพระรัตนตรัยน้อย ปริญญายะเนี่ยนะ กายเวทนาจิต กายเวทนาจิตเนี่ยตรงๆเลยเป็น ปริญญายะที่ผ่านมานะ กายานุปัสสนาคือกาย อย่างหนึ่งเวทนาอย่างหนึ่งจิตอย่างหนึ่ง สามประการนี้ตรงๆและเป็นปริญญายธรรม เป็นธรรมที่เข้าไปจำแนกแยกแยะใคร่ครวญพิจารณาเนี่ยนะหรือที่เรียกว่าเข้าไปวิจัยให้รอบเลย ส่วนในธัมมานุปัสสนาเนี่ยนะกล่าวถึงธรรมะทั้งสี่ประการนี้เลย ทั้งปริญญยธรรม ปหาตปธรรม สัจฉิกาตปธรรม และภาเวตปธรรม ปริญญยธรรมคือควรรอบรู้ ปหาตปธรรมควรละ สัจฉิกาตปธรรมควรทำให้แจ้ง ภาเวตปธรรมควรเจริญ บัพพะแรก